เอา เอา โอ้ย หาเบิ่ง สปา เอา ขี้แห่ครับ ใส่ขี้แห่เด้อ บ่ฮ้อนเถอะ ฮ้อนบ่ อุ่น วิถีชนบท มีบ่ล่ะหำ มีแต่ขี้ทราย
อ้าว เก่งกับของมันใส่ดิ
ฮะ สวยยัง เออ ปลาอะไรวะ เอานี่ไปนะ ปลาซิวอ่ะ เอาแล้วปลาคอได้ยัง ปลาคอ
เนาะ ซัดออกไปเบิดเหรอ ซัดก่อนที่เบิดแล้วก็ซัดกลับมา
โอ้ ควัดเอาติ เออ ควัดไปแล้ว